สวัสดีครับวันนี้เจ๊จะมาทำลอดช่องแตงไทยน้ำกะทิเป็นขนมไทยที่หอมหวานอร่อยพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟ แล้วให้เราเทหัวกะทิใส่ลงไป หนึ่งพันสามร้อย กรัม แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหกร้อยห้าสิบกรัม เกลือป่นหนึ่งช้อนชา และสุดท้ายใบเตยมัดสามใบ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน ทีนี้ให้เราคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลาย พอน้ำตาลละลายและกะทิก็เดือดขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำกะทิของเรา นำไปพักไว้ให้เย็นตัว ทีนี้ก็ให้เรามาทำน้ำปูนใสใบเตยครับเตรียมเครื่องปั่นมา แล้วใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไปสิบใบ เทน้ำปูนใสใส่ลงไปแปดร้อยกรัม ปั่นให้ละเอียดครับ เตรียมกระมังมาครับ วางกระชอนลงไปปูทับด้วยผ้าขาวบางสองทบ เทน้ำปูนใสใบเตยลงไปครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำปูนใสใบเตยมาแล้วนะครับให้เราใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเจ็ดสิบกรัม แป้งถั่วเขียวยี่สิบห้ากรัม และสุดท้ายแป้งมันยี่สิบห้ากรัม คนให้แป้งละลาย พอแป้งละลายดีแล้วให้เรานำไปกวนบนกระทะได้เลย ให้เรากรองผ่านกระชอนอีกหนึ่งรอบครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน แล้วกวนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งของเราจะสุกใสได้ที่ขั้นตอนการกวนก็ให้เรากวนอย่าหยุดมือนะครับกวนไปเรื่อยๆ ใครจะใช้กระทะเหล็กหรือใช้หม้อก็ได้นะครับ รวมระยะเวลาก็ผ่านไปได้ห้านาทีนะครับตอนนี้แป้งของเราก็สุกใสได้ที่แล้ว นี่ครับลักษณะของแป้ง ให้เราปิดแก๊สได้เลย เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งมานะครับ แล้วก็ตัวหยอดลอดช่อง แล้วก็ให้เราตักแป้งลอดช่องใส่ลงไป บีบลงในน้ำเย็นจัดได้เลยครับ พอบีบลงไปทั้งหมดแล้วให้เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาห้านาที ผ่านไปห้านาทีตอนนี้ตัวลอดช่องก็คลายความร้อนแล้วนะครับ มาซาวดูได้เลย อืม เส้นสวยมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่เละด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเส้นก็ไม่ติดกันดีมากๆเลยครับ แล้วก็ให้เราซาวขึ้นมา นำไปใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ทีนี้ก็มาปอกแตงไทยกันครับ ว้าวสีสวยกลิ่นหอมครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับมาชิมกันได้เลย ตักเส้นลอดช่องครับ นี่นะครับ ราดด้วยน้ำกะทิ แตงไทย น้ำแข็งป่น ชิมครับ อืม กลิ่นหอม ให้ดูชัดๆครับ นี่โอ้โห ดูเส้นนะครับ ชิมครับ อืม อืม ตัวเส้นนุ่มลื่นแตงไทยกลิ่นหอม น้ำกะทิก็หอมหวานมัน ทานกับน้ำแข็งแล้วก็เย็นๆนะครับโอ้โหถูกใจมากๆเลยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำกินทำขายได้เมนูนี้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ